สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้า วันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางสายทหารวิ่ง ผมได้มาอีกหนึ่งใบทุกท่าน ก็คือใบนี้สูตรของอาจารย์ได้เลขห้านะครับ สายทหารให้วิ่งห้า ก่อนหน้านั้นผมลงให้ไปแล้วสองใบนะครับ ใบที่ได้เจ็ดกับใบที่ได้สี่ทุกท่าน สรุปแล้วผมได้มาทั้งหมดสามใบ สูตรของอาจารย์ได้เจ็ดได้สี่แล้วก็ได้ห้า ชอบใบไหนชอบตัวไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอนะครับ ไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ ถ้าชอบทั้งหมดก็มัดรวมกันเลยทุกท่าน เจ็ด สี่ ห้า ไปกลับเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับ อัปเดตเพิ่มเติมสายทหารวิ่ง ถัดมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง ได้เลขวิ่งตัวเดียวของแอดยืน สูตรของอาจารย์ได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก มาลุ้นกันครับหกจะไปบนหรือว่าจะลงล่าง วันที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรพม่า ใบนี้อาจารย์บอกว่าเน้นบนตัวเดียวทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้เลขสาม ตามนี้ครับวันที่ก็จะอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม สิบหกทับแปด สองพันยี่สิบสาม เน้นบนของอาจารย์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางมนุษย์ล่าฝันแอดน้ำนอง อาจารย์ให้แนวทางวิ่งสายตจวมานะครับ ใบนี้อาจารย์ให้แนวทางบนทุกท่าน บนได้เลขศูนย์นะครับ บนได้เลขศูนย์ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี สองศูนย์ศูนย์สอง สามศูนย์ศูนย์สาม แล้วก็ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ทุกท่านครับ ตามนี้สายตจว ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดน้ำนอง ใบนี้เป็นข้อมูลเต็มๆบนล่าง อาจารย์ก็จะมีชุดสองตัวมาให้ เอาแปดชุดด้วยกันนะครับ ตัวเลขสีแดงก็จะมี สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามเก้ ศูนย์ อีกสี่ชุดด้านล่างครับตัวเลขสีน้ำเงิน ก็จะมีสองศูนย์ สองสอง หกสอง หก สี่ ตามนี้ทุกท่านเต็มเต็มบนล่าง บนก็จะเป็นตัวเลขสีแดงนะครับล่างก็จะเป็นตัวเลขสีน้ำเงินกันได้หมดเลยทุกท่านถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเต็มๆชุดสามตัวนะครับอาจารย์มีแนวทางมาให้ทั้งหมดหกชุดด้วยกันใครตามแนวทางของอาจารย์แคปหน้าจอเอาทุกท่าน ไปดึงชุดเด่นกันดูเนาะแนวทางของแอดน้ำนอง ถัดมาครับจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นหกตัว ของแอดนาคิโนนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์เข้าสองตัว มีสี่กับห้าทุกท่านเข้าร้อยกับเข้าสิบนะครับหวยออกสี่ห้าสาม ทางเดินเลขสี่งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สูตรของอาจารย์ได้สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ทุกท่านงวดใหม่ สอง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์ วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางเลขติดบนนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเลขติดล่างทุกท่าน เลขติดล่างเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดครับ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ดวันที่ตรงนี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับสูตรล่างของอาจารย์ ตามนี้แนวทางของแอดนาคิโน เลขติดบนแล้วก็เลขติดล่าง ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายใบฝั่งทางซ้ายจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวส่วนใบฝั่งทางขวาจะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นสามตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มาครบบนเลยนะครับท่านผู้ชม สูตรของอาจารย์ได้ห้า สี่ สามหวยออกสี่ ห้า สาม งวดใหม่ได้สอง สาม สี่นะครับสอง สาม สี่ ส่วนข้อมูลสอนอบนของอาจารย์งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับสูตรของอาจารย์ได้หก เจ็ด แปด งวดใหม่สูตรของอาจารย์นั้นได้ตัวเดิมนะครับก็คือหก เจ็ด แปดทุกท่าน ชอบแนวทางของอาจารย์ก็ลองจับมัดรวมกันดูนะครับ เลขเด่นบนเลขเด่นสามตัวกับสอนอบนของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์นะครับซ้ายมือเป็นแนวทางสอนอบน สูตรของอาจารย์ได้เลขเด่นสี่ตัว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้น มีเลขสามอยู่ทุกท่าน หวยออกสี่ห้าสามนะครับ งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ สาม สี่ ห้า หก นะครับแนวทางสอนอบน กับอีกใบหนึ่งใบฝั่งทางขวาก็จะเป็นสูตรเด่นบนทุกท่านก็คือใบเมื่อสักครู่นี้เนาะ ตามนี้ครับจับมัดรวมกันดูทุกท่านสอนอบนของอาจารย์ก็จะมีอยู่สองสูตรนะครับใบนี้กับใบเมื่อสักครู่ แนวทางของแอดดังเม็ดทราย ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบบน เลขเด่นสามตัวของแอดระเด่นครับ สูตรของอาจารย์ได้เจ็ด แปด เก้าทุกท่านเจ็ด แปด เก้า ใบนี้สิบบน มาต่อกันที่เลขตารางของอาจารย์นะครับ เลขตารางของอาจารย์จะอยู่ในส่วนด้านบนครับมีอยู่สองชุด เลขวินของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับได้สอง สี่ เจ็ด แปด หก สอง สี่ เจ็ด แปด หกข้อมูลบนนะครับพร้อมกับเลขเด่นอยู่ฝั่งทางซ้าย อาจารย์ให้เด่นเจ็ดกับแปดมาพร้อมกับชุดสามตัวนะครับก็จะมีชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ด้วย ตรงกลางครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนฝั่งทางขวาเป็นข้อมูลล่าง ข้อมูลล่างอาจารย์ให้เด่นหกกับเจ็ดนะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านไปพิจารณาดูเพิ่มเติมได้ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนเลขเด่นสามตัวพื้นหลังสีขาวของอาจารย์คนโคราช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขสามนะครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วย หวยออกสี่ห้าสาม งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้สามห้าหกนะครับสามห้าหก ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ชื่อของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม ตามนี้แนวทางของอาจารย์คนโคราช ใครรอข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์มารับไปครับเด่นสิบหน่วยบนสูตรของอาจารย์ได้สามห้าหก อีกตัวอะไรดี ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสอนอกะทิแนวทางของแอดโจอี้ งวดที่ผ่านมาสอนอของอาจารย์มี ห้าเข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับหวยออกสี่ห้าสาม งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หกนะครับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี ไอ พี ของแอดรัฐเกตแก้วสิริสูตรของอาจารย์ได้สามกับเจ็ดทุกท่าน สามกับเจ็ดมาลุ้นกันครับตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะอยู่ตำแหน่งไหนดี ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของ by แอด เค สิบสาม นะครับ สิบ ล่างแอนหน่วยล่าง อาจารย์บอกว่าเด่นแต้มเจ็ดนะครับ เด่นแต้มเจ็ด เลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ สูตรเต็มของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้มาพร้อมแต้มนะครับ หลักสิบของอาจารย์ให้เด่นมาที่ศูนย์ ห้า หลักหน่วย สอง สาม ห้า หก ชุดสองตัวแปดชุดอยู่ตรงนี้ ส่วนข้อมูลเด่นแต้มเจ็ดของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ก็คือห้าสอง ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้ลองห้าห้านะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของ by แอด เค สิบสาม ต่อมาครับจะเป็นแนวทางสูตรสองตัวล่างตรงๆ แนวทางของแอดแพนแพนพารวยอาจารย์ให้เด่นเจ็ดทุกท่าน เลขชุดสองตัวของอาจารย์ก็จะมีสอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด ติดดาวมาสองชุดนะครับ สอง เจ็ด กับ เก้า เจ็ด ต่อมาแนวทางของหนุ่มตาคลีอาจารย์ให้วิ่งบนหกทุกท่าน ชุดฟันธงของอาจารย์ก็คือห้า หก แปด ไปกลับหกประตู ชุดเบิ้ลของอาจารย์อยู่ตรงนี้ชุดรองอยู่ด้านล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสรุปล่างไทยนะครับ แนวทางของแอดรัชนกมีโชค สิบหกทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุดเต็มของอาจารย์ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับ มี เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้า แล้วก็ ห้าสอง ด้านล่างก็จะเป็นตัวเน้นของอาจารย์นะครับ อาจารย์ให้เน้น เก้าหนึ่ง กับ เก้าสอง เด่นวิ่งล่างได้ เก้า กับ สอง ทุกท่าน ตามนี้ครับสรุปล่างแอดรัชนกมีโชค ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์นะครับ เป็นข้อมูลสองตัวล่าง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลสองตัวบน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ก็หลุดทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์ มาต่อกันที่แนวทาง พิชิตชัยครับ เดินเลขโดยอาจารย์สุธิโชค ใครถามหาข้อมูลชุดนี้ มาแล้วนะครับ งวดเก่าคือใบฝั่งทางซ้ายทุกท่าน ตัวเลขของพิชิตชัยก็จะมีสี่กับสามที่มานะครับ ส่วนเลขชุดที่อาจารย์สุธิโชคเดินนั้นก็มีห้า สี่ สามทุกท่านมาเป็นตัวกลับ งวดใหม่ตัวเลขพิชิตชัยครับได้หกแปดอยู่ด้านบนสามเจ็ดเก้าอยู่ด้านล่าง ตัวเลขที่อาจารย์สุทธิโชคเดินมาให้ก็ตามที่เห็นเลยนะครับนั่นคือส่วนด้านบนทุกท่านแคปหน้าจอเอาเนาะ ด้านล่างก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับตามที่เห็นเลย จัดไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ